นะครับ ม่วนม่วนม่วน ไปฟังอ้ายแดงสูนเอา เลาสูนอีกแล้วบ่ อั่น ผีบังบด เลาบ่ทันลงบ่ มื้อวานนี้เลาก็จับสองรอบพู้นเดะมื้อวาน เดี๋ยวไปหาเบียร์มากิน ฟังเพลงแป๊บเด้อ โอ้ย เว้าเป็นตาน้ำลายไหลนำแท้วะ พี่ลำไชแหม อากาศมันร้อนอยู่ในห้องแอร์เย็นเย็นเด้อครับพี่ลำไชครับ นั่งจิบเบียร์ฟังเพลงลูกสาวในห้องแอร์เย็นเย็นไปนะครับ คุณนิภาพรนะครับ สวัสดีคุณกนิกา คุณโลนขอออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้มีสามเพลงพยนต์แล้วครับ ไม่มีน้ำใจ <laughs> เขาบ่ให้ใจเราเนาะ ด่าเช้าด่าแลงสามรอบเปลี่ยนกันขึ้นด่าอยู่หั้นเนาะ ผู้ใดสิมีน้ำใจล่ะครับ เราเป็นคนมีน้ำใจเดะ แต่ว่าเขาเฮ็ดให้เราบ่มีน้ำใจเองนะครับ ทำไมไม่เอาเวลาด่าสมองไปเปิดเพลง แม่น คำหักถูกต้องนะครับ ถูกต้อง โอนผ่านผมก็ได้เด้อครับอาจารย์ หยอก ๆ ก็ได้ พี่สายลมก็สิโอนผ่านลุงเต้คือเก่าหั้นล่ะ น่านอากาศดีมื้อนี้ อ่า เมืองเลยกำลังแดดมาแรงครับ ดินลำไช อยากให้เพิ่นช่วย แต่ไปด่าลูกเพิ่นเสียหาย แม่น คือพี่ลำไชว่านั่นล่ะครับ บอกเอา บอกเอาหัว เอาสมอง เอาหูมานำนะครับ ไปคิดวิเคราะห์ ไปแยกแยะเอานะครับ ว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดมา ด่าให้ อ่า ลูกสาวเรานั่น ผู้ใดเขาสิไปช่วย ด่าเช้าด่าแลงอยู่พอปาน คนบ่ คนบ่แบบว่าจั่งใดล่ะ คนบ่เอาใจเขามาใส่ใจเราหั้นนะ เอาแต่ สิเอาแต่ใจ อั่น นั้นมาใส่ อั่น ให้ถูกใจตัวเบิด มันบ่แม่นหวาเนาะ บ้านม่วงสามสิบแปดองศา ตอนนี้หยอดน้ำกรดแล้วบ่ครับ คุณปีดีครับ ร้อนก็บ่เป็นหยังดอกคุณจีนี่ครับ ฟังเพลงลูกสาวช้าช้าซึ้งซึ้งม่วนม่วน ใต้ร่มสวนยางใบหลายอยู่ดอกยามนี้ใบเขียวเบิดแล้ว ย่างใส่หูฟังย่างหยอดน้ำกรดไปนำนะครับ ผมจะจำคำนี้ไปจนตายนะครับ มันจบแล้วครับนาย แม่น โอ้ เขาเว้าตลอดล่ะครับ มันขึ้นไปช่องผู้ใดก็มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนายน่ะ จักผู้ใดจบกันเนาะ จักผู้ใดจบกันแท้เนาะ เดี๋ยวผมสิวิเคราะห์เนื้อหาเพลงแล้วก็ ดน เสียงดนตรีกับเสียงเพ เสียงร้องของลูกสาวนะครับ เพลงเมื่อยแน่แต่ก็สู้ พี่ถาวรสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ถาวรครับ เอาเพลงเมื่อยแน่แต่ก็สู้ให้มันทะลุ สามหมื่นวิวต่อมื้อคือจั่งเพลงแรกเด้อครับพี่ถาวรเรา ท่านสายลม บ่ทันบ่ย้านเมียสบายดีนะครับ จากหนุ่มภูสิงห์นะครับ จัดไปจัดไปพี่ตะวันมา มันจบแล้วครับนายสมควรเป็นเราที่พูดแม่นบ่ ว่าจั่งซั้นล่ะครับ